นี่นะเรา mark ไว้นะ จะนับรอบ mark ไว้ก่อน
นับรอบอะไรคะเนี่ย
อันนี้ครบหนึ่งรอบแล้วทุกคนบอกว่าหนึ่งนะ
อืม
อันนี้จับให้อยู่นะ
หนึ่ง อีกนิดนึงจะสอง สอง เลยมาด้วยนิดนึง
ฮะ
เลยมานี่ไงมันเอียงไง
เลยเหรอ
อีกนิดนึงเออสอง เลยมานิดนึง
อันนี้14-3ไหมทั้งนั้นน่ะ
อืม
ฮะ
สอง
14-3ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวนับใหม่นะ ต้องมีนับบอกด้วยนะ
อืม
ครบยัง อ่ะถึงจุดนี้นับหนึ่งตะโกนนะ
อืม
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
14-3อันนี้14-3ครับ14-3ทูเปอร์อันนี้ตรงรุ่นแล้วมี ABS นะใครมาไปได้เลย มาไปได้เลย นี่นะมี ABS นะ มี ABS 14-3จานเบรกหนาผ้าเบรกหนา14-3
รุ่นอะไรยี่ห้ออะไร
Isuzu Trooper
ถูกไหมเนี่ย
ต้องพูดว่า Isuzu ถึงจะเป็น Trooper
อืมเออโอเค
Isuzu Trooper
อืม
14-3ดิสเบรก6 รูกว้าง 135เอาไปขายกันได้เลยชุดนี้
อืม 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 เท่าไหร่
8,000 บาทไม่รวมส่งมารับเอง
อืม
ไม่ลดแต่แถมของให้ โอเคครับ